กลุ่มเปราะบาง คนพิการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน 2567 ได้เงินวันไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวัน เว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะคะ ได้รายงานเกี่ยวกับการจ่ายเงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟส 2 กลุ่มเก็บตกนะคะ รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ 2 กรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 โดยเงื่อนไขการจ่ายเงิน 10,000 บาท ต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นี้ และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวบัตรประชาชนนะคะ แก้ไขบัญชีภายในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 แล้วก็รอบจ่ายครั้งที่ 3 นะคะ กรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 โดยเงื่อนไขนะคะ การโอนเงินเข้าบัญชี 10,000 บาท จะต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ ให้แล้วเสร็จในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ให้แล้วเสร็จในวันที่ 16 ธันวาคม 67 นะคะ สาเหตุนะคะที่กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จ โดยเฉพาะในกลุ่มของคนพิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบเดือนตุลาคม 2567 นะคะ โอนเงินรอบเก็บตก กรมบัญชีกลางสั่งจ่ายเงินรอบการจ่ายซ้ำ วันที่ 21 ตุลา 2567 ให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการที่มีสิทธิ์จำนวน 414,908 ราย รอบจ่ายซ้ำเดือนตุลา 2567 ยังมีการจ่ายเงินไม่สำเร็จจำนวน 64,892 ราย โดยสาเหตุนะคะ ที่กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จรอบล่าสุด กลุ่มคนพิการจ่ายเงินไม่สำเร็จจำนวน 5,052 ราย ก็จะมีบัญชีธนาคารถูกปิด เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้อง คนพิการไม่เคยลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการมาก่อน ทำให้ไม่มีเลขบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับการรับเงิน ส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จ่ายเงินไม่สำเร็จจำนวน 59,840 ราย สาเหตุที่จ่ายไม่สำเร็จก็จะมียังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลัก บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว บัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิด และเลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องค่ะ นี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะ ข่าวสารเกี่ยวกับการโอนเงิน 10,000 บาทให้แก่กลุ่มเปราะบางนะคะ จ่ายซ้ำครั้งที่ 2 สาเหตุของการจ่ายเงินให้แก่คนพิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่โอนเงินไม่สำเร็จก็อันเนื่องมาจากความพร้อมของการเตรียมข้อมูล ดังนั้นนะคะจึงขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนที่จะรับเงินในกลุ่มนี้ ขอให้ท่านดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จ หากท่านไหนต้องการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ แล้วเราจะนำมาอัปเดตให้ท่านได้รับชมรับฟังเรื่อยๆสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ